พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยเข้ามาในช่อง YouTube แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผู้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวครับผม วันนี้มาคุยเรื่องทนายเดชานะทนายจุกกู้จุกกู้ จริงผมนะก็เคยพูดถึงท่านหลายต่อหลายคลิปด้วยกันนะแล้วก็ พูดถึงท่านแรงๆซะด้วยซ้ำไปนะ แต่ท่านก็เมตตาปราณีนะก็ไม่เคยแจ้งความจับผมเลย ก็ถือว่าแมนดี แต่มาถึงวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงท่านแต่ในแง่ที่ดีนะ เพราะผมก็ตาม ผลงานของท่าน หลังๆนี่ไอ้ท่านก็พูดมันนะ แม้จะหยาบไปหน่อยนะ แม้จะ เสียงดังไปหน่อยนะแต่ก็โอเคนะ สาระก็ยังมีอยู่จริงครับ แล้วผมว่าท่านกล้าจริงๆไม่รู้ท่านไปกินอะไรมา ไปกินดีเสือมาหรือไงไม่รู้กล้าที่กับชนกับผู้มีอำนาจ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับสวเสรีนะครับ ซึ่งเป็นสวตัวตึง ซึ่งเป็นสวที่ออกมาคัดค้าน คุณพิธา อย่างเอาเป็นเอาตายอย่างออกหน้าออกตา ก็ทำตัวเป็นประหนึ่งเหมือนว่าเป็นหัวหน้าแก๊งสวซะงั้น ผมก็ไม่เข้าใจว่าสวมีหัวหน้าแก๊งด้วยเหรอวะ ก็พูดแบบแทนสวนะ ก็มีตัวตึงไม่กี่ตัวแล้ว มีเสรีมีสมชาย มี กิตติศักดิ์ มีประพันธ์ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพูดถึงศิลปินแห่งชาติเนาวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ ซึ่งผมเศร้าใจมากๆ เศร้าใจจริงๆการเป็นศิลปินแห่งชาติการเป็นกวี เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพูดถึง แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็คือสวเสรีเนี่ยก็แจ้งความจับทนายเดชา ข้อหาหมิ่นประมาท ที่เป็นข้อหาที่เล็กน้อยมากเลยนะครับ คนเป็นสมาชิกสภาเป็นสมาชิกวุฒิสภามีเวลามาแจ้งความ จับ คนที่พูดถึงตัวเอง มีเวลาถึงขนาดนั้นเลยนะครับ แล้วก็มาแถลงข่าวครับใช้โพเดียมใช้สถานที่ของสภาผู้แทนราษฎร ไอ้โพเดียมตัวนั้นผมก็คือไปยืนมาแล้ว เคยไปแถลงข่าวมาแล้วเช่นกัน แต่ผมพูดถึงเรื่องบ้านเมือง ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องส่วนตัว แต่ครั้งนี้สวเสรีพูดถึงเรื่องส่วนตัว ก็คือโดนทนายเดชา ดูด่าว่าเก่านะครับ กับทนายอั๋นบุรีรัมย์ ดูด่าว่าเก่า วันนี้ไม่พูดถึงทนายอั๋นนะครับพูดถึงทนายเดชาดีกว่า ปรากฏว่าเหมือนกับไปแหย่รังแตนอะ จริง คือการที่เราอะนะ สมมติว่าผมเนี่ยนะจะไปแจ้งความจับใครสักคนนะ มันก็คือแบบต้องแจ้งความเพื่อจะปรามไม่ให้มันสร้าง เหมือนอัจฉริยะเนี่ยที่แจ้งความจับผม ก็เขาคงคิดว่าจะปรามไม่ให้ผมสร้าง แต่ผมไม่ใช่ไงผมไม่ใช่คนขี้ขลาดตาขาวอ่ะ ผมไม่ใช่ลูกกระจอกไงผมไม่ใช่คนที่ต้องไปบีบน้ำตาร้องห่มร้องไห้ในคลิปมาเหมือนอัจฉริยะไงผมไม่ใช่ผมก็เลยไม่ได้ให้ความสำคัญครั้งนี้ก็เหมือนกันสวเสรีก็ต้องจะปรามทนายเดชาปรากฏว่าแม่งเหมือนไปแหย่รังแตนแกออกแม่งมาด่าตั้งแต่เมื่อวานนี่นะ จนวันนี้นะ คือวันเนี้ย ผมว่าตั้งแต่เมื่อวานถึงวันนี้แกไม่ได้ทำมาหาแดกอะไรเลยนะทนายเดชา แกมาทำคลิปด่าสวนกลับด่าสวนกลับ กับสวเสรีนะ แล้วตอนเนี้ยนะผมบอกให้ทนายเดชาแม่งเรตติ้งดีกว่าเก่าเยอะเลยอะ แบบ แม่งพุ่งขึ้นมาเลยอะ ไม่รู้สวเสรีกับทนายเดชารู้กันหรือเปล่าวะ บอกเฮ้ยด่าผมหน่อยผมจะได้ดังเดี๋ยวผมก็จะโต้กลับ คุณจะได้ดัง ผัดกันดังไปดังมาดีไหมมันเป็นอย่างนั้นเลยทีเดียวครับ ทนายเดชาให้ความรู้ทางกฎหมายว่าการที่ไปวิพากษ์วิจารณ์สวไม่เป็นไรเขาบอกไม่เป็นไร ไปพูดแบบคำหยาบคายมันก็แค่แบบเสียดสี ไปว่าสว อะไรนะ ที่เขาใช้คำหยาบนะบอกเป็นแค่เสียดสี มันไม่ได้หมิ่นประมาทเขาเป็นนักกฎหมายเขาจบเนติบัณฑิตไทย เขารู้เรื่องกฎหมายดี ที่มาฟ้องร้องมาร้องมาแจ้งความเนี่ยมันไม่มีผลอะไรหรอก และถ้าเกิดผมชนะนะ ผมแจ้งความกลับแน่ แล้วก็แกก็บอกสวเสรีว่า คือเอาเวลาที่มีอยู่นะหลังจากไม่ได้ประชุมสภาไม่ได้แล้วก็ไปบริหารตลาดเสรีตลาดของแกดีกว่า เพราะว่าตลาดช่วงนี้มันก็เงียบเหงาไปดูแลพ่อค้าแม่ขายว่ามันขายกันได้ไหมอะไรไหมไปดีกว่าที่จะมาแจ้งความจับทนายเดชาเขาบอกอย่างนี้ครับ แล้วผมไม่ได้ตามเรื่องนะมันตลาดเสรีจริงป่ะหรือมันเป็นตลาด มันมีตลาดเสรีเสรีเสรีเยอะแยะมันเป็นของสวเสรีเหรอหรือมันเป็นของสวเสรีจริงไม่รู้ไม่ได้ตามไม่ได้ให้ความสำคัญแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจ เนาะ แต่แม่งมันแหละโคตรมันแหละ เอางี้แล้วกัน ฝากไปบอกทนายเดชาด้วยผมอยู่ข้างทนายเดชา ตอนนี้นะอนาคตไม่รู้นะผมว่าผมก็จะตามเนื้อผ้าไง มันต้องเป็นช่วงๆไง เข้าใจป่ะ ไม่ใช่รักแล้วรักเลยรักไปจนตายอ่ะ ช่วงนี้ผมเข้าข้างทนายเดชาจริง แล้วผมก็จะเชียร์ทนายเดชา ผมคิดว่าคนเป็นสมาชิกวุฒิสภานี้ไม่ควรจะแจ้งความจับใคร เพราะว่า หนึ่ง เป็นบุคคลสาธารณะ สอง สามารถมีช่องทางตอบโต้ได้ สามารถให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนด่าทนายเดชาได้ เพราะฉะนั้นมันก็เจ้ากันไปด่ากันไปด่ากันมา รู้ไหมครับคดีหมิ่นประมาทคดีแม่งเล็กๆอย่างเงี้ย ทำให้ตำรวจต้องเสียเวลา ทำให้อัยการต้องเสียเวลา ทำให้ศาลต้องเสียเวลา เสียเวลากันหมดเยอะแยะมากมายครับ เขาก็มีงานเยอะกันอยู่แล้วนะ ตำรวจเขาก็มีหน้าที่ไปจับผู้ร้ายอ่ะ เวลาเข้าเวรเนี่ยก็มีคนนู้นรถชนกันคนนี้โดนโกงคนนี้โดนฟังก็ต้องมา รับสำนวนเป็นร้อยเวรเนี่ยปรากฏว่าก็มีคดีหมิ่นประมาทเนี่ยก็ต้องรับมาเพิ่ม ก็ต้องมาพิมพ์นู่นพิมพ์นี่พิมพ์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 แล้วต้องเรียกจำเลย ไม่ยังไม่เป็นจำเลยเรียกผู้ถูกกล่าวหามาสอบแล้วก็พิมพ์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  แล้วก็ทางต้องสำนวนส่งอัยการ อัยการก็ต้องตรวจสำนวนตรวจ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 ดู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  แล้วก็อัยการก็ต้องนัด ผู้ถูกกล่าวหา ไปฟัง แล้วก็ อัยการก็ส่งฟ้องไปที่ศาล ศาลก็ต้องดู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 แล้วก็ตัดสิน มีการสืบพยาน มันทำให้ คือคดีนี้ ให้ตำรวจให้อัยการให้ศาลไปทำคดีอื่นน่ะที่มันสำคัญที่มันเป็นประโยชน์ ต่อประชาชนดีกว่าไหม ทนายเดชาด่าสวเสรีสวเสรีก็ด่าทนายเดชากันไปสิ ก็ด่ากันไปด่ากันมาสิด่าด้วยเหตุผลเอาแง่กฎหมายอะไรก็มาว่ากันไปสิ เอาจริง คนที่ไปแจ้งความจับคนอื่นไปแจ้งความกรณีหมิ่นประมาทพรบ หมิ่นประมาทเนี่ยผมว่า ไม่รู้ว่าสำหรับผมไม่นับถือว่างั้น ไม่นับถือเหมือนกับว่า เรียนอยู่ในห้อง ตอนอนุบาลหรือตอนป.4 มีปัญหากับเพื่อน ก็ไปฟ้องครู นึกออกปะ เพื่อนมาขโมยยางลบก็ไปฟ้องครู จริงๆมันไม่ใช่เพื่อนมาขโมยยางลบก็ต่อยแม่งไปเลยเดี๋ยวทำไมต้องไปฟ้องครูด้วย <laughs> ใช่ปะครูเขาไม่ต้องมายุ่งกับเราเอามันเป็นอย่างนี้เลย นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะมาคุยถึงเรื่องทนายเดชาก็ดูและทนายเดชาเนี่ยแกก็ยังจะต้องพูดเรื่องเนี่ย พูดไปอีกหลายวันแหละจริงคือ ไอ้สวเสรีบอกเหี้ยกูไม่น่าไปยุ่งกับมันเลยว่ะกูต้องมานั่งฟังมันด่ากูอีกตั้งหลายวัน โอ้ยกูพลาดจริงๆจริงๆกูพลาดเหมือนกับ แสนดีพลาดเลยจริง นะครับ อ่ะ มาซื้อน้ำหอมผมหน่อยผมดูแล้วแม่งก็ขำจริงขำมากๆน้ำหอมผมนะครับสายมูเตลูนะยี่ห้อมนตานะครับ ราคา590 บาทรวมค่าส่งแล้ว นะ เดี๋ยววันที่1 สิงหาเนี่ยผมจะจัดงานจัดพิธีจุดเทียนเสริมดวงชะตานะเดี๋ยวมีรายละเอียดเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาคุยกันเดี๋ยวผมไปทำรายละเอียดก่อน แล้วท่านที่จะบูชาพระพุทธชินราชรุ่น666 ปีก็ บูชาได้ นะครับ ติดต่อรายละเอียดกับผม ติดต่อผมยังไงอ่ะ เข้าไปใน inbox เนี่ยครับใน Facebook เนี่ยดร.กิตพลเด่นไฟหรือเข้ามาทาง LINE ID LINE ก็จะขึ้นหน้าจอไอเบอร์ ID LINE ก็คือเบอร์โทรศัพท์ผมโทรมาคุยกับผมก็ได้ นะ3ช่องทาง แล้วถ้าสนับสนุนช่องผมก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ นะเลขบัญชีก็จะขึ้นเหมือนกัน สำหรับท่านที่ดูใน Facebook ก็ไปดูใน YouTube ด้วยแล้วก็ไปดูแล้วก็กดติดตามให้ด้วย กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งจริงๆครับ นี่ขอท่านมีความสุขมากๆนะครับ และขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน